ไปพร้อมลุยพร้อมลุยวันนี้ผมครบเลยครบทุกอย่าง
เราทุกอย่างเลยนะครับ
ยังไม่มีแค่5สีถ้ามี5สีนี่อุ้ยแจ่ม
<laughs> ผมมันไม่มีคัมภีร์
อ๋อยังไม่ได้ทำมันมีอันนี้มาไงทำดิ
ใช่เนี่ยเดี๋ยวผมว่าจะทำอยู่ผมลืม
ผม
ชอบลืมตลอดเลยผม
ดึงไป2ชุดได้200 200พอละ
อ่ะ
มันมาบ่อยอยู่ไอ้พวกนี้
อ๋ออย่าลืมกดช็อคนะครับ
ผมกดไปก่อนละกดอันแรกเลยลืมไม่ได้ของพวกนี้
<laughs> เดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาด
เดี๋ยวนะหาเพลงเปิดกันแป๊บนึง
เฮ้ยผมลืมบัฟเลย
โอเค ได้ละได้ละ เอ้ยหมอฮิวหน่อยหมอฮิวหน่อยโฟ
ได้ครับ
จะแดงละ
ฮิวเลยนะครับ
จะแดงละใช่ใช่
เออท่านต้อมฝากบัฟให้จานต๊อปทีนะครับเขาน่าจะยังไม่ได้บัฟ
ตัวไหนวะ
เนี่ยตักโต
อ๋ออ๋อเจอละเจอละ
เฮ้ยผมลืมเดินแดง
เฮ้ย บัฟให้นูผมหน่อยดิได้ไหมโฟ
สวัสดีครับ
ลืมเหมือนครับ สวัสดีครับ
ใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ยฮะ
พี่ขอโทษดีพี่ เจเจ
นักต้มตุ๋นเนี่ยนักต้มตุ๋นเนี่ย โอ้อะไรวะ
ท่านต้อมไปให้เจดูเลยครับ
เอ้ยพอดีผมไปเอาข้าวชนะพี่
ยังไงก็เพิ่งเริ่มเองครับ
เนี่ย
เลยว่าแชร์จอหน่อยพี่อยากเห็น
ของผมเหรอของผมเหรออ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยวให้ท่านต้อม
พี่ตั้ม
แชร์ให้
ของผม
ก็ได้
ดูในโทรศัพท์
โอ้
โจไหนวะ
พี่แลโทรมาด้วย
เอา ไปลุยลุยครบยังเนี่ยครบละครบละ
โอเค ไม่ได้ <laughs> ใครขับนินนะพี่
ผมขับเองดิ อะไรวะ อุตส่าห์ยังไม่ได้กดสร้อยให้มันด้วย ผมรอเจไงรอ แล้วไม่มา
ได้ได้ได้พรุ่งนี้เตรียมพร้อมเลยพรุ่งนี้เตรียมพร้อมละ
เอานูเอดินูเอกัน ผมน่าจะครบแล้ว
เอาใครครับ
นูเอาบีบีเออดีเจเบิร์ดดีเจเบิร์ด
รวมดีเจนะครับ
ผมรวมดีเจเบิร์ดอยู่
เฮ้ยเอาผมค้างอีกแล้ว <laughs> กดถ้ารวมเลยผมค้างตลอดเลย
เดินไม่ออกพี่
ได้แป๊บนึงเออได้แล้วได้แล้ว อ่า โหโดนพิษด้วย
เอาล่วง เฮ้ย ผมล่วง โดนอะไรวะโอ้โดนอาเฮงข้างหลังล่ะ เอาลูกผมรวมดีเจอยู่รวมดีเจอยู่ ผมแก้ให้รอบนี้
อุ้ยเหมือนติดปรสิตเมื่อกี้เกือบตาย
คนเยอะไหมพี่วอเนี้ย
เยอะอยู่ครับ
พี่ต้อมส่งไม่เติมพี่เห็นปะ
เดี๋ยวมันเติมผมเอาเองนั่นนะผมปรับให้มันต่ำๆเฮ้ยทำไมมันไม่กดวะ
ผมบอกแล้วไม่เติมเลยเห็นปะ
เฮ้ย
เว้ยทำไมรูก็จังอ่ะ
ถึกมากเลย
มันชอบบั๊กอ่ะ ไอ้โสมเนี่ย
เออมันไม่เติมวะ
ผมเป็นบ่อยผมต้องคลิกพอผมตายปุ๊บผมจะกด stop แล้วก็เริ่มใหม่ตลอดเลย
อย่างเงี้ยอย่างงี้เหรอ
ใช่พี่
ประมาณนี้
มันชอบเป็นอ่ะเป็นอะไรไม่รู้
เอา หมุนดิหมุนมันอย่างธรรมดา ลองดู
อุ้ย9,000อุ้ย9,000
เนี่ยถ้าเขาติดก็โดนเจ็บอยู่
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เอาดิ
แต่ผม แต่ยิงธรรมดาไม่ค่อยโดนเขาเลยเอ้ยลืมยิงหมอว่า
มันต้องรวมว่ะ
ลืมยิงหมอเขาเอาหมอก่อน
เอาหมอนี่หมอมัน
อุ้ยหมอโคตรถึก
เฮ้ยบีเอติดพิษ
ดี เอาครับรวมรูป่ะครับ
ลองดูดิลองดู
ยิงกันสองคนนะ
อืม
<laughs> คนน่าสงสารเลยโอ้โห1,800ต่อ800
เอาลองดู เอาผมติด
เปลี่ยนไปเอานูเอป่ะครับหรือว่าไง
โอ้ผมลวงแล้ว <laughs> เธอ เดี๋ยวลองดูไอ้สักข้างเอาปั้นกันแป๊บนึง
อืม อืม
เดี๋ยวเราเอาปั้นกันผมยังไม่แดงเลย ผมโอ้ย
เฮ้ยผมจะหมดแดงแล้ว
ผมช่วยแก้อยู่หลังโอ้ย
แดงผมหมดแล้วตาย
ไม่ได้
แดงหมดแล้วตายเลย
หูไอ้หนูข้างๆพี่ต้อมโดนทีเดียวล่วงเลย
<laughs> หน่วยดิ
อาวุธบวก10อาวุธบวก10อยู่นะ
เฮ้ยหน่วย 3,000 เฮ้ยเอาดิเอาดิเขาไม่มียาเฮ้ยเขาไม่มียา
เอ้ ย ใช่ หูแต่ผมไม่ข้างเลยลองยิงดู
เอาเฮ้ยเมื่อกี้ทำไมเข้า 4,000 วะแล้วทำไมตอนนี้ไม่เข้าละ
เออปั้นก่อน
เขามี
เอาปั้นกันปั้นกันเออปั้นกัน
17,000
โอ้ย
แป๊บนึงผมขอข้างก่อน
สลับกลุ่มไม่ทัน เอง
เอ้ยผมลืมบัฟให้
เขาได้เปรียบที่หมอเขามันยืนได้นานไงพี่หลักๆเลยอะ
ถอยถอยถอยนิดนึงเออถอยนิดนึง
เอ้ยหมอหมอ
อาเหงดิ
อาเฮงอาเฮง
อาเหงดิ
โอ้400
อาเหง
โอ้โห
เอา
โอ้ยหมื่น
โดนอะไรวะ
ผมแก้ให้ผมแก้ให้ เอ้ยนูเอนูเอนูเออยู่ด้านหลังเอานูเอก่อนนะครับ
เอาหน่วยเอาหน่วยกันนะเออ
โอ้ พี่แล้ยิงเฮงทีละแปดเองครับพี่
เฮ้ยเมียไม่ข้างด้วยอ่ะ
โอ้โห
เอาดิ
อ่าข้างแล้วข้างแล้ว
เอาดิ เอาดิโอ้โห ไม่ได้วะ
โอ้ยข้างอุ้ยโดน4,000เลยนะผมข้างอ่ะ
นี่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 ทำไมมันเข้าละเข้าละเข้าละเข้าแล้วเออเอาดิเอาดิ
น่าจะไม่ข้างนะ โอ้ยตามตามตาม
ตามตามตาม
เอ้ยเอ้ยยิงหมอก่อนเดี๋ยวเขาข้าง
เอ้าผมบักเก็ต
อุ้ย
เวนเอ้ย
เฮ้ยเขาข้างแล้วหรือเปล่า
เนี่ย พี่แล้วยิงมันพี่แล้วยิงรู
ยิงมันไม่ <laughs> ยิงมันไม่โดนเอ้า
โอ้
โอ้มันกลับไปการบ้าน
อืม
พี่ตพี่ต๊อบรอบ้านอีกแล้วเหรอ
เอาดิ
<laughs>
เอาคาวงดิ เฮ้ยมันยืนวงแล้วแมวแมวแมว
เฮ้ย
เฮ้ยผมโดนแรง
ผมแก้ให้
ผมโดนแรงแมวแมว แมวแมว
กระบี่นี่เขาเหมือนช่อง YouTube ช่องหนึ่งป่ะพี่ใช่ป่ะ
มีเหรอ
ไม่ผมเสียงคุ้นๆอ่ะเหมือนคนที่ชอบบวกของ ตลอดอ่ะพี่
ใช่เหรอวะ
คนที่เล่นกระบี่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยผมวาร์ปว่ะ
บัก
เออเอาดีเจ นี่นิวเองนิวเองไม่ข้างไม่ข้าง นี่แน่ นี่แน่โอ้โห เดี๋ยวฟอร์มนินมายิงยิงยิงรอยิงรอยิงรอเออฟอร์มมินเอานินมาละ
โอ้ยเหมือนเขาน่า
เออสวย
โอ้ยเขาโดนอย่างเจ็บบางคนโดนพิษอ่ะอุ้ยเขาแก้อะ
สวย สวย โอ้ย แก้เยอะจัด ไม่ได้ไม่ได้เอาบีกันเอาบีกันบีกันบีกันพาบีกันเออ ดีเจเบิร์ดดิ
รวมไหมครับหรือว่าไง
ผมรวมสเกลอยู่ ว่าผมติดปรสิตล่วงแน่ว่าละ
อุ้ยผมแก้ให้ไม่ทัน
โสมไม่เติมครับพี่
ไม่เติมวะ โอ้เฮียสมหมด
<laughs> เรียบร้อยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ไม่มีแล้ว เอ้ย
เรียบร้อย
ต้องตายอะครับต้องตายแล้วเกิดแล้วไปซื้อตรงที่เกิดอะครับมันจะมี NPC ยืนอยู่
อ๋อตรง NPC เหรอ
ใช่ครับ
ใช่ใช่พี่ต้องตายอยู่ข้างข้างข้างๆที่บ่อตายอะพี่
เออเห็นละเห็นละเดี๋ยวละ
โอ้กระบี่โดนหนักอยู่นะ
เอาลูซิเฟอร์หน่อยลู
กระบี่ไม่มี
รอบนี้
ซิเฟอร์หน่อย
เลย
ให้เขาหน่อยให้เขาสักดอกหน่อยเออ
รู้ใช่ไหมครับ อุ้ยเขาโดน
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้เอาหมอกันแป๊บนึง
หมอเขาถึกอ่ะของเก่งอ่ะพี่ โห
ถึกจริง
ถึกจัดเลยแล้วเขา
ผมยิงเข้า 12,000 13,000ไม่ร่วงเมื่อกี้11,000อะยังไม่ร่วงอะ
ใช่นี่ไงเรื่องแล้วแต่คือเขายืนฮิวได้ตลอดเลยอะพี่ ได้เปรียบเลยนะ
เออ จะยืนอยู่ข้างๆเขาตลอดเลย สหายบ้างอะไรบ้างติดเลย
ใช่พี่ เขา
โอ้ยชิลู
ของเขา
เฮ้ย
ชิลู
ผมลืมบังคับหมอแล้วหมอผมหลุดแล้วมั้งเนี่ย
ไอชิลูเอ้าทำไมผมไม่ยิง เอาปั้นเออได้ละได้ละ
ชินลูยิงเลย
เอาดิชิลู ชิลู หมอมึงตายช้า
กระบี่กระบี่กระบี่
กระบี่กระบี่กระบี่เข้ามาในดง
ผมไม่ข้ามแล้วอ่ะ ผมไม่ข้ามผมขอมาก่อน
เออ ถอยถอย
กระบี่มันมี skill แช่แข็งเราใช่ไหมพี่
ไม่มี
เอ้าทำไมตอนนั้นผมไปตีกระบี่ผมโดนมันแช่ตลอดเลยอันนั้นของใคร
ยิงชิโร่ยิงชิโร่ชิโร่ชอบเอาหมอง
ของฮารินฮาริน ฮารินนะ
อ๋อฮาริน
เออ
เออ ผมก็นึกว่ากระบี่
มันคล้ายๆกับบีดอะ
รำคาญมากเลยแช่โอ้แช่ตลอดเลย
เออ แช่แข็งล็อกขาอะไรนี่ เอามันดิลูซิเฟอร์ดิเอามันดิ เอามันดิ
ส่งของ เว้ย
โอ้700 800
ผมขอบังคับหมอนไม่ข้างแล้วแบบไม่มี
เอาดิ เอ้ย
damage
ผมมันก็ไม่ข้างนี่ล่วงเลย
ข้างแล้วเพิ่งข้างไปซื้อส่งมาพี่
อ๋อ
เออเกือบลืม
ชิลูเนี่ยเอาหมอดี จัดเลย ผมยิงชิลูก่อนไปนะ
ตอนนี้ผมเปลี่ยนโสมอยู่
เติมแล้วเติมแล้ว
มา
พี่
ต่อ
ตี นั่นผมจะข้างครับขอ buff ก่อน มีใครเอา
เออ
buff ไหมนินา buff ป่ะ
บ้าผมก็จะหมดแล้วนี่ ปรับตัวเองแป๊บ
นินา buff มุ่งไปด้วยเลยกันครับจะได้แบบนี่
เออมันหลบๆหน่อย ไป
จะ แล้วนึกอีกนิดนึงผมข้างแล้วหมอท่านต้อมหายไปไหนอะ
เดี๋ยวที่ เออตาย ลืมดู หมอมันล่วงถอย
มาข้างแล้วลุยพร้อมครับ
ไป เอาบีก่อนเลยบีก่อนเลย
เอาพี่
บีก่อนเลย เออไปแล้วเอาเฮงดิ
ลงแล้ว
เอาเฮงสักตัวดิ โอ้ย
อุ้ยเขา ยิงตายก่อน
ไม่ได้กดสร้อยนะ เข้าตัวไม่ทันเนี่ยผมรอเจเข้ามาเดียวของ ดันไม่ตอบ
ผมไปติดธุระเลยพี่มาไม่ทันกันเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพรุ่งนี้เอาใหม่พรุ่งนี้เอาใหม่
อุ้ยจะตายจะตาย
อุ้ยถอยเออ ไอเฮงวิ่งเหมาหมอผมเลยเหรอ
เขาสลับคุมแล้วนะ
อุ้ย10,000เอ้ยเขาติดปรสิต
เอาดิเอาดิเอาดิ
ทำไมดีเจเขาถึกจัง
ล่วงขนาด ล่วงขนาดจันเบิร์ดอะ
โอ้ย
เขาโคตรถึก
เอาเลือดไม่เติมอะไรวะ
เป็นเพราะโสมอ่ะพี่
ไม่นะสมนี่ไม่รีนะ
ต้องเติมเองอะ
เอา
ไม่ต้องลากทิ้งอย่างเดียวพี่อันนั้นอะลากทิ้งลากใส่ไม่ได้ลากทิ้งนอกจอใช่
เอาเหรอ โห
ยิงใส่ชิลูยิงใส่ชิลูก่อน
เอาเออ
อืม
ไปเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอง เขาข้างอยู่
เฮงข้างประจำเลยวะ
เอง
ข้างทั้งวอลเลย
ข้างไวพี่หมอฮิวตลอดเลย
15 นาทีข้างทั้งวอล เอาดิเอาดิเอาดีเจเบิร์ดก็ได้วะ เอาดีเจเบิร์ดก็ได้ เอ้า
มา
วาร์ปผมวาร์ปอีก
บัก
เหี้ยเอ้ยไม่ได้วะ ไม่ได้วะ
เฮ้ยอ๋อผมข้างวะเนี่ยทำไม damage เบาๆ เอ้าผมไป buff ให้เขาอีก
เฮ้ยโอ้ผมหญ้าไอ้นั่นผมหมด หญ้าเขียวหมด
เนี่ยซื้อใช้มนทินใหม่อ่ะพี่มียาบนสองในตัวได้ 10 วันเลย
ยังไม่ข้าง
ใช่ใช่เดี๋ยวเราแลกยาให้หมดโอ้โห เซ็ตผมบวกแค่หนึ่งเอง เฮ้ยบวกแค่หนึ่ง เออ บวกแค่หนึ่งเอง
ใช้มน ใช้ยาทลายพิภพมาจบเลยพี่
เดี๋ยวผม
ไม่ต้องคอยเติมยา
เดี๋ยวไปแลกให้หมดเลย เอ้ายิงหมอนไม่ตายอะไรวะ
หมอเฮงกดยาพี่
เออ โอ้
กดยันทิพย์หมอเขากดให้ยันทิพย์อ่ะพี่ผมดูอยู่
เอาเน้นก็หลุดไปละ จบแล้ว <laughs> จบแล้วอดแล้ว พรุ่งนี้เอาใหม่จบละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมออนไว้สักทุ่มหนึ่งนะพี่ทุ่มครึ่ง
เออออนไว้เลย
แล้วพี่แล้วไหมผมออนเจ็ดเอ้ยทุ่ม59
<laughs> เฮ้ยผมทั
จะมาทันอะไรเนี่ย
กอย่างเร็วเลยนะรอบนี้
เรานี้เร็วจริงพี่ผมดูเยอะแต่รอบสองทุ่มไม่ได้เลยนะพี่ฉุกเฉินเกินอันนั้นอะ
นาทีเดียว
ไหนจะไหนจะใส่เอคีอีกโอ้โห
เฮ้ยยิงหมอนไม่ตาย ไม่เอาละโอ้ย
หมอ หมอเขากดยาพี่
โอ้โห เฮ้ย
กดทิปอะ หมอเขากดทิปนะพี่กดไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
และ เขากดทิปเหรอหมอเขานี่นะ
ใช่หมอกดใช่หมอกดทิปผมไปดูคลิปเมื่อวานอยู่
โห เอาเรื่อง เอาเรื่องว่ะ
<laughs>
หมอก็กดทิป
ใช่พี่ยิงไม่ลงหรอก
ให้ผู้หลุด
เขากัน เขาน่าจะกันพี่ต๊อปยิงอ่ะเขากดทิปเลยของเฮงอ่ะ
อ๋อไม่ให้ล่วงเลย <laughs> ศักดิ์ศรี
ใช่พี่ไม่ให้ด้วย
ศักดิ์ศรี
ใช่ เดี๋ยวผมปงแล้วใครจะทะเลาะกันก็ทะเลาะผมอยู่นิ่งๆแล้ว
<laughs> เออ มันเป็นแค่เกมไม่ศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้ แค่สนุกก็พอแล้ว
เขาจริงจังไง
เออ
ไอ้พี่ต๊อปกับเฮงเขาทะเลาะกันอยู่ผมไม่อยากยุ่งเลยละ
<laughs> ปล่อยปล่อยของเขาไป <laughs> ปล่อยของเขา
อยู่
เราอยู่ของเรา
อยู่เฉยๆดีกว่าผมแต่ผมเคลียร์หมดแล้วล่ะ
เออ เฮ้ยไอ้ แล่หลุด แล่หลุดปะใช่ไหม
ใช่พี่ดิสหลุดเยอะเลย
หายเลย โอ้โห
อ้าวเรียบร้อยธนูพี่แรกก็ไม่อยู่
คนเดียว ไปละ นี่อยู่บ่อเลยธนูเขาอยู่บ่อ โอ้โหคนเดียวยิง ยิงยิงบีไม่ตาย
<laughs>
เอ๊ะผมขาดอะไรวะดูดิ เทป หญ้าเขียวอันหนึ่ง
ปานสามไปพี่เออกดแล้ว
ปานสามกดแล้วมนทินลายเขียว ครบนะ แต่ขาดแค่
ก็ครบพี่
ขาดแค่หญ้าวะ
ยามีผลเลยนะ บวกหนึ่งอ่ะ
หญ้าป้องกัน
ใช่พี่มีผลนะ
เออ
ฮัลโหลครับ
ไปไหนมาเนี่ย
ฮัลโหลครับ
เน็ตหลุดหลุดแล้วผมอ่ะ
หลุดตอนคูณ2เนี่ยนะ <laughs>
เอ้ยโอ้โหเองเลยหลุดตอนเมื่อกี้เที่ยงคืน22ผมหลุดอ่ะ
ยืนวงพี่เลย <laughs> พี่ต้อมต้องยืนวงแล้วพี่
ยืนวงแล้ว อยู่คนเดียวโอ้ยเฮียยืนไปได้แล้ว เอามาดีเจมา
เซ็งเลยกำลังมันเลย
โอ้โห
ไอยตัววาร์ปโคตรบ่อยเลยอ่ะพี่ต้อม
เฮ้ยทำไมมันวาร์ปบ่อยจังวะ
เออผมดูอยู่เรียบร้อย
ยังมาเอ้ยจบละ เอาค่า8ได้ที่หนึ่งเอาที่หนึ่งได้ไงวะ <laughs> อยู่คนเดียว
ผมหลุดแล้วผมกำลังปวด
โอ้
ตัวผมอุตส่าห์ตัวผมอุตส่าห์ขึ้นมาที่สามแล้วเมื่อวานเนี้ย
นี่ใครที่หนึ่งอยู่ตอนนี้ อาเฮงตักโต
โอ้ผมลงมาที่ห้าแล้วเนี่ยไม่ได้เล่นไม่ได้วอลวอเดียวเองสองวอ
<laughs> ดูผมดิผมอยู่ไหนวะ นู่น15
รู้ลึก รู้ลึกเกินพี่ต้อม
ผมเอามันไว้ก่อนอย่างอื่นไว้ทีหลัง
<laughs>
กว่าจะได้มาที
เซ็งเลย
พรุ่งนี้ไม่พลาด
อ่ะ